อันนี้อิหยังครับ
วิทยาข้าวด
มันเดียวบันไดรักบันไดไปใส่งาน เอาเรื่องสอนมาไปอยู่เป็นร่องเป็นสาย
No no
โอ้ตอนสุดท้ายมึงไปกิน อืมผักเบิดเนาะมันจัง พริกนี่มาจากดอยตุง น้ำปลานี่มาจากปลาวาน ปลาวาน
ปลาปลาวาน อันนี้ของหวานสิบบาท
จากดำดำ เขียวสองมือ
หนึ่งชาม พิเศษ ปอเปี๊ยะทอดชุดละสี่สิบบาทบ่ครับ
จ้ะ
เอาผมชุดหนึ่งครับ
ใส่จาน
ใส่จานกินนี่ครับ อันนี้อย่างนี้ครับ
อันนี้มันเชื่อม
มันเชื่อม
ห้านาที
อันนี้อย่างครับ
วิทยาข้าวดำ
ขยะ สี่สิบบาทจ่ายเลยป่ะครับ
บ่ค่ะ
จ่ายพร้อมกันเนาะ โอเค
ตั้งหนึ่งนะคะก๋วยเตี๋ยว
ทานก๋วยเตี๋ยวครับ
จ้าเดี๋ยวคุณเลยดอก
ถ้าเราหาตะเกียบหาซอสอยู่ เหมือนแท้มันมีอยู่
ปอเปี๊ยะ
ก็ได้
เอาไปเฮ็ดหยัง
แต่ว่าบ่ได้จากว่าเป็ดของ
ไม่แฟนนะ
ขายงัวสองตัวปุ๊บ
คือมาเท่าไหร่บ้าง
ลงทุนทั้งหมดละแสนสอง ขายขี้กันได้ละสี่หมื่นกำไรละ
เจ้าไม่มา
เงินเบิด
แพงกด
บ่แบ่ง
ไปหา
มันเดียวบันไดรักบันไดไปใส่งาน
เอาพริกวะ
เอาเรื่องสอนมาไปอยู่เป็นร่องเป็นสาย
No no no
อยู่น้ำมันปุยพอดี
เราเราหลายเดือนแล้วเรื่องเรื่องนี้เปลี่ยน ไปเปลี่ยนแปลงทางก็ไม่มีใครจำเป็นหรอก
ไม่ต้องวางละ เรื่องเดียวตายเรื่องเนี่ย ระบบขยะเรา
เนี่ยเปื่อย
เป็นรอง ตัดสินใจก็ไม่ได้
ตุ้งเด้เสื่อมเองได้ล่ะ ที่คันพงกันไปที่ว่องร่องเลยเขา ไม่ได้กระปังวันตัวคนนะ
โอ้ตอนสุดท้ายมึงไปกิน อืม ว้าว น้ำจิ้ม ใส่ผสมน้ำผึ้งอร่อยมาก อืม
แซ่บบ่
อืมผักเบิดเนาะน้ำใจ
กับยิงสกรู กับยิงสกรูกั้นพอเอาวัด ก็บอกลองตัวนี้ผมอยู่คนเดียวให้ให้ใครก็ได้มายิงกับกู ถ้ารีบนะมาไม่มีใครยิงเป็นหรอกนะ มึงแจ้งกูไปเอื้อนไปเอื้อนแบบแป๊บที่มายิงให้ สกรูไปแต่ว่ายิงเลขใส่กันไหม
เห็นเอมี่เคสเชียร์ป่ะ กักตัวแป๊บเดียวท้องละ
อืม
ท้องบ่
อันนั้นก็ท่อของมันบ่
ใช่
เปิ้ลน่ะ
เพื่อนเลย
เปิ้ล ก็
ไอ้สตีเบลเลยเหรอ
สตีเบล
มันคือบ่บ่ได้ท้อง ถามมันว่ามันบ่ได้ท้อง
จังหน่อยก็ นิดหน่อยก็บ่ท้อง
นิดหน่อยเลย
ฮะ นิดหน่อย ท้อง
ผู้ใด
บอกนึกว่านิดหน่อยท้อง
เกิดเพื่อนเลย
นิวออกมาดิ
มันมาใหม่เหรอวะ
แม่นท้องกับท้องกับท้องกับหัวหน้าองค์กรเจ้าภาพ บ้านดังขอวัดเมื่อ
แม่น บ่หาบ่ออกกันนะ
ห้ามเคี้ยวเขาเขาว่า
เพราะว่ามีคนปั่นจักรยานมาขายลอตเตอรี่พอสนใจไหม เราหาพ่อให้ผมมาเลย หลายเทื่อละ
คือใจมันอยู่มันร้อนเบิด รู้ไหมพี่ไม่รักหนูมาก
เอา
เอ้าทำไมอ่ะก็พี่รักนิดหน่อย คือไปแบบ อีกคนหน่อยก็เปลี่ยนใจ นิวอมฤตมันจะ จะสู้เอ็นพิชิต
พริกเผ็ดอีหลีวะ
อ้าเผ็ดว่ะ พริกผงเผ็ดอีแล้ว
ปั่นละเอียด
เผ็ดกินกินไม่ได้เลย
บอกว่าพริกผงมันเผ็ดเกินไปแล้ว
มื้อนี้ อันทำลายพริกบ่ได้บ่ครับ
<coughs> กินได้สองเม็ด <coughs> อยู่เลย
อยู่เหมือนเดิม
<coughs> ครับผอ พอดีผมออกมาข้างนอกกินข้าวพอดีมีผู้หญิงปั่นจักรยานมาขายลอตเตอรี่พอดีครับ เดี๋ยวผม
เริ่มคลั่งไคล้สายพระแล้วเนาะ
ขอจะได้ซองหนังไม่ห่วงซีรีส์อะซองอยู่นั่นแหละซองอันเก่าเนี่ยมันเศร้าบุเรียงบุแรง ซองพระ
ต้องป่ะ
บ่คนบ่เป็นบ่เป็นเขาสร้างแจกมา ติดตาม YouTube จั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็มาส่องเอง
ศึกษา
มันบ่ถามเขา
อันอัดกรอบมากให้แกะออกให้แกะออกให้พอแน่เพิ่นนะ ซองเบิ่ง เผ็ดเผ็ด
อืม ลืมใส่น้ำปลา
กินไปไหน
<coughs> เบิดเหรอ กินเบิดเหรอ
เดี๋ยวหยิบอันนี้ให้ไปเลย อะไร บ่ต้อง
การ
อยากใส่ห้อง
อืม
ใส่เลี้ยวอันเคี้ยว
งาน พี่ไม่รักหนูมากหรอกพี่รักนิดหน่อย
อืม ได้ได้ได้อยู่
อะไรคืออะไร
ก็ได้อยู่
เมื่อบอกว่าขออนุญาตเลย ถ้าเขาเอาเพิ่มอีกคนนึงได้ไหมถ้ามาหาเงินช่วยกันเลี้ยงลูก
ใจดีมาก
ได้แต่เราต้องแยกกันอยู่นะไม่ได้นะ
เอาไม่ผู้บ่าวบ่เจ้า
บ่เลิกบ่เลิกจะเอาเพิ่ม
ฮะ
คุณคุณต้องได้นอนวัดแล้วล่ะทีนี้
มีผู้บ่าวบ่ มือบ่
ว่าต้มย่อมนะไอเมน
อ้อมบ่
อยู่หลังบ้านกูหันเหรอ
ฝรั่ง
มีผักเลือดบ่
บ่
ว่าหลังมันมีผักอีเลือด
เมียเมียน้อยก็เอาลูกมาหาเมียหลวงมาอยู่นำกัน
อืม กินปีใหม่น้ำกันเจอว่า
กินปีใหม่นำกันเลี้ยงมีความสุขดี
เมียน้อยก็อวยพรให้เมียใหญ่
อืม
นะเห็นบ่ คล้ายๆแบบนิทานเรื่องนี้แบบ
บ้านเขาก็มีอยู่ด้วยคนหนึ่ง
มันเกี่ยวสมานสัน
อืม
เมียน้อยกับเมียมาอยู่กันเรื่องตุไลตุไลน่ะเอาเมียน้อย เมียน้อยมันอยู่บ้านนำ มีเมียหลวงมาอยู่ด้วยกันนั่นนะ เที่ยวไปหากันเรื่อย วันนี้ลูกชายถึงตำรวจจับยาเอาลูกชายมาอยู่นำเมียน้อยอยู่อยู่ร้อยเอ็ด
ไล่เป่าบ่
อืม ไปอยู่บ้านเมียน้อยทั้งโดน
ว่าเพชร น้ำจิ้มเนี่ย ใส่น้ำผึ้งเดือนห้า มีถั่วดินถั่วดินนี่ปลูกจาก ดินภูเขาไฟ นะ เผ็ดนี่นะ
แดงเลยครับ
กะปินี่จากกะปิ น่าจะเป็น กุ้งจากเกาะสมุยนะ
เพชรจากกุ้งผัวเมีย
ไม่มีหนวดครับ พริกนี่มาจากดอยตุงครับ น้ำปลานี่มาจากปลาวาฬ
ปลาวานน้ำปลาปลาวาน อันนี้ของหวานสิบบาท
เอาน้องแล้วเขา
ได้แล้ว
กินบดไปให้มัน ซึ้งแล้วน้ำใจสาวหอคำ
ตั้งให้ลอง
จากดังดัง แก้วเจ้าเนื้อ เรามาดูการเคลื่อนไหวของฟันหน้าของเขานะ เขาทำการขูดเคี้ยวเส้นแล้วก็
เดี๋ยวจะเบอร์มาไหม
เนื้อได้
<laughs> เอาก็ที่เป็นอย่าง
เขาจะบ่มา
ยามถือกันก็ถือกันบางทีตอนยามคิดเครียดใส่กันก็
แซ่บดีว่ะ
เออ ยามเครียดใส่กันบ่เว้านำมันเนี่ย สั่งมันบักเดียวอะถึงเด้ยามไปเครียด
อนุบาลไก่น้อย เฮ็ดงานมาสิบสองปีแล้วหาแต่เห็นอนุบาลไก่น้อยอยู่ รถสิเครียดก็เครียด คือจั่งเป็นโรครูมาติซั่มรูมาติซอยด์
อืม
กันไปเครียดเนี่ยโอ้ยมื้อนั้นเบิดมื้อนั่น
แม่น
อย่าอย่าไปต้องคิงเพิ่นเถาะ
อิ่มแล้ว
ช่วงระบบฟันหน้าบ่ได้ตัดแน่
บ่ได้เนื้อขุ่นมันก็ได้เป็นเนื้อลวกว่ะ โอ้เผ็ดครับ
บ่แซ่บ
นั่นบ่แซ่บแล้วนะตอนแรกแซ่บอยู่ <laughs>
ปรุงบ่แซ่บ
แต่ว่าแรกมันจะเองเนี่ยถึงก่อนเนาะ
แม่นแล้วเพิ่นน้ำตาลเพิ่นโลลงบ่แม่นครึ่งกิโลกิ
นัวกว่า ความ น้ำน้ำซุปย่างเองเนี่ยนัวกว่า